สี่ ลบด้วย
อ่ะความหมายของพีระมิด
นะคะก็คือสิบสามลบ
อ่ะ พีระมิดนะเป็นรูปเลขาคณิตนะคะ
นะคะ P หนึ่ง P หนึ่งหาร
ที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆซึ่งมียอดแหลมไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานทุกคนเทสได้ยินเสียงครูจินดาไหม
P สอง P สองพิกัดคือหก
ได้ยินครับ
โอเค <laughs> อ่าหน้าทุกหน้าของพีระมิดจะต้องเป็นรูปอะไรครับ
เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะถ้าเกิดเรา
หน้าทุกหน้าของพีระมิดเป็นรูปอะไรอ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะมีจุดยอดนะคะที่เป็นจุดร่วมกันของยอดแหลมนะอ่าอยู่ที่ยอดแหลมนะคะส่วนประกอบของพีระมิดคร่าวๆก็จะมียอดนะคะจุดยอดทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะคะมีสูงตรงครูเชื่อว่าสูงตรงเนี่ยทุกคน
สามเหลี่ยม ครับ
มองออกอยู่แล้วนะคะเราจะวัดจากจุดยอดลงมาที่จุดเซนทรอยนะคะจุดเซนทรอยก็คือจุดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะจุดกึ่งกลางของฐานเนี่ยนะคะถ้ามันเป็นพีระมิดที่มันเป็นทรงตันที่เราไม่สามารถมองทะลุปรุโปร่งหรือเราคงจะไม่มีใครไปผ่าพีระมิดออกมาแล้วก็วัดใช่ไหมคะเราก็สามารถทำได้โดยการ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหาส่วนสูงดังกล่าวนะคะแล้วก็
ลบเก้าลบสี่
สิ่งที่ครูอยากที่จะให้ย้ำ
ลบเก้าลบสี่ก็ได้สิบสาม
อีกสัก รอบหนึ่งก็คือสันและ
หรือเป็นส่วนของเส้นตรงซึ่งขนานกับแกน y
สูงเอียงนะคะ ซึ่ง
ขนานกับแกน x นะ
มีคนสับสนอยู่เหมือนกันนะคะระหว่างสันกับสูงเอียงนะคะกรณีที่มันเป็นภาพสองมิติเนี่ยเราก็จะมองไม่ออก
x ก็เอาตัวหน้าลบกัน พอเป็นส่วนของเส้นตรงซึ่งขนานแกน y ก็เอาตัว
อย่างสันน่ะมันคือตรงไหนนะะทุกคนดูเส้นที่ที่บอกว่าเป็นสันนะคะคุณครูจะใช้เป็น สีฟ้านะคะสันเนี่ยเขาจะวัดจากจุดยอดลงมาที่มุมนะคะเนี่ย ลงมาที่มุมลงมาที่มุม ของฐานนะคะทุกมุมเลยตรงนั้นคือสันใช่ไหมลูกอ่ะแต่ถ้าเป็นสูงเอียงอ่ะสูงเอียงวัดตรงไหนทุกคนดูเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะอ่ะสูงเอียงเนี่ยจะวัดจากจุดยอดลงมา แบ่งครึ่ง ด้านนะคะลงมาตั้งฉาก
วิ่งมารออะไรเมื่อกี้
ลงมาตั้งฉากลงมาแบ่งครึ่งเพราะฉะนั้นสูงเอียงเนี่ย
อ๋อยังไม่มีค่ะยังไม่เริ่มเลย
มันเป็น ส่วนสูงที่มันจะมาแบ่งความ
ต้องไปวัน
ความยาวแบ่งครึ่งความยาวของด้านแต่ละด้านนั่นเองนะคะกรณีจากภาพนี้มันเป็นพีระมิดที่เป็นฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีด้านคู่ที่เท่ากันอยู่สองคู่นะคะด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ย ความยาวมันก็จะไม่เท่ากันนะคะถ้าสมมุติว่าเขามาในลักษณะนี้นะคะสมมติคุณครูแยกออกมาเป็นหน้านะคะของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งหน้านะคะ ตรงส่วนที่เราเห็นเป็นด้านข้างนะคะทั้งสองข้างเนี่ย มันคือสันใช่ไหมคะส่วนที่เป็นสูงเอียงจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ อ่ะนี่คุณครูแยกออกมาให้ดูนะคะมีใครยังงงอยู่ไหมระหว่าง สันและสูงเอียงอย่าลืมสันวัดจากจุดยอดไปที่มุมของฐานแต่ถ้าเป็นสูงเอียงจะวัดจากจุดยอดลงไปที่ ลงไปแบ่งครึ่งความยาวด้านนั่นเองนะคะอ่ะโอเคทีนี้อันต่อไปก็คือการเรียกชื่อ
ที่นางบอกเขาทำตอนที่
พีระมิดซึ่งเราก็เรียกตามฐานอันนี้ทุกคนก็ น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ที่ห้องครัว
ข้อควรทราบเกี่ยวกับพีระมิดอ่ะดูข้อควรทราบนะ
ชักโครกอะนะ น้ำรั่วชักโครกอะ
ทุกคนไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวตรงนี้คุณครูกำลังบันทึกอยู่เดี๋ยวมัน
ยังคักเลย
ดูย้อนหลังได้เนาะครูยังไม่ได้อัพให้เลยรอบที่แล้วเมื่อวานหมดแต่ยุ่งอยู่ ข้อควรทราบเกี่ยวกับพีระมิดข้อที่หนึ่งนะคะ
ที่ไหน
ฐานของพีระมิดจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะซึ่งแต่ละชนิดก็เป็นรูปร่างที่แตกต่างกันได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมอย่างเดียวสี่เหลี่ยมอย่างเดียวไม่ใช่นะคะเป็นรูปหลายเหลี่ยมต่างๆและต่อไปอันที่สองหน้านะคะ
ขึ้นไปดูมันรั่วข้างนอกเหรอใช่ไหม เมื่อกี้ขึ้นไปดู
หน้าของพีระมิดจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ ส่วนที่สามนะคะจำนวนหน้าอ่ะอันนี้
อืมนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละที่รั่วห้องน้
จำนวนหน้าของพีระมิดจะเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของฐานอย่างเช่นฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีหน้าทั้งหมดสี่หน้าใช่ไหมคะหน้าที่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านข้างอ่ะก็จะมีสี่หน้านะคะแล้วก็สันอ่ะจำนวนสันด้วยอ่ะฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีสันทั้งหมดอยู่สี่สันด้วยกันนะคะ
ำตรงพื้นมีแต่น้ำเลยนะ ก็ให้เขามาดูบ่อย
ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะอยู่ตรงนี้
ชั้นสอง ไอ้ชั้นสาม
สูตรที่พวกเราจะต้องจำนะคะ สูตรในการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิดถ้าเป็นในหนังสือคุณครูเปิดดูเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นส่วนๆไปเขาจะไม่บอกสรุปรวมมาพร้อมกันอย่างนี้นะแต่ว่าคุณครูเนี่ยจะจะบอกไปทีเดียวเลยนะคะให้เรารู้พร้อมกันเลยในสูตรของการหาพื้นที่ผิวนะะเริ่มจากพื้นที่ผิวก่อนนะลูก อ่ะพื้นที่ผิวนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องไปทวนย้อนหลังก็คือสูตรในการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตต่างๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าฐานของพีระมิดเนี่ยมันจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมต่างๆกันเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อาจจะเจอ โจทย์ที่มันเป็นพีระมิดฐานในรูปแบบต่างๆหนูก็ต้องไปจำให้ได้ไม่ว่าจะเป็นสูตรในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ยเราจะได้เจอบ่อยมากเลยนะคะสามรูปร่างนี้นะคะอ่ะทีนี้สูตรในการหาพื้นที่ผิวนะก่อนที่มันจะไปเป็นพื้นที่ผิวได้ทุกคนดูสูตรพื้นที่ผิวก่อนก็ได้สูตรในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดเขาบอกว่าพื้นที่ฐานบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างใช่ไหมลูกพื้นที่ฐานบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างข้อที่สองนะตัวนี้นะคะ เห็นว่าพื้นที่ฐานโอเคเราทราบได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณครูก็บอกว่าให้ไปทบทวนมาใช่ไหมอ่ะหลายคนถ้ายังจำไม่ได้ก็ไปทวนไว้ซะนะคะแต่สูตรที่มันยัง แปลกใหม่อยู่ที่เราอาจจะยังไม่ทราบก็คือพื้นที่ผิวข้างนะคะ สูตรโดยรวมบอกว่าพื้นที่ฐานบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างดังนั้นหนูจะต้องทราบสูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างก่อนนะคะะพื้นที่ผิวข้างนะอยู่ข้างบนข้อที่หนึ่งบอกว่ายังไงเอ่ยขออนุญาตรับเพื่อนก่อนนะ สูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างบอกว่ายังไง
ทีนี้มาต่อด้วยทฤษฎีบทแรก
ภัทรธิดาเพิ่งจะเข้ามานะคะ
ทฤษฎีบทแรกของเรื่องเลขาพิเคราะห์
ในของเรา เปิดไว้หลายหน้าเกินอะนะคะสูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างก็คือ
เป็นทฤษฎีมากมาย ทฤษฎีบทนี้ก็เป็นระยะห่างระหว่างจุดสองจุด
เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐาน
ระยะห่างระหว่าง
คูณด้วย
จุดบนระบบ
สูงเอียงอขออนุญาตลบตัวนี้นะ
นะคะ นี้เป็นสูตรที่ใช้ได้ทุก
มันไม่ใช่นะมันจะต้องครอบคลุมทั้งหมดเลยนะ
ระยะห่างเลย
นะ สูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างคือ
ว่าจะขนานแกน x ขนานแกน y หรือ
เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานคูณด้วยสูงเอียงนะคะ
ไม่ขนานแกน x แกน y แต่ถ้าเป็นขนานแกน x แกน y เนี่ย เราก็ เอา
เป็นสูตรในการหาพื้นที่ผิวข้าง
ค่า square ของตัวหน้ามาลบกัน นะคะ
พอหนูได้พื้นที่ผิวข้างแล้วหนูก็เอาไปบวกกับพื้นที่ฐานมันถึงจะได้เป็นพื้นที่ผิวออกมา
ตัว ก็ค่า square ของตัวหลัง นี้ให้ขนานแกน x
ซึ่งจะเห็นว่าสูตรในการหาพื้นที่ผิวเนี่ยมันดูจะเยอะกว่าสูตรในการหาปริมาตรนะคะ
ไม่ขนานแกน เราก็จะให้ แรก e หนึ่ง
สูตรในการหาปริมาตรมีอยู่ว่า
จาก x หนึ่ง y หนึ่ง e ที่สองคือ
เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณด้วยสูงตรงนะย้ำว่าสูงตรงนะคะอย่าไปเผลอใช้สูงเอียงนะ
e สอง จาก x สอง y เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่าง นี้
ปริมาตรจำง่ายนะคะปริมาตรของพีระมิดเนี่ยเนื่องจากว่า
ระยะ e หนึ่ง e สองเท่ากับ square root
มันจะเป็นหนึ่งในสามของปริมาตรของปริซึมนะคะที่มีฐานเหมือนกันความสูงเหมือนกันเท่ากันเนี่ยนะคะ
square root x หนึ่งลบ x สอง บวกด้วย y หนึ่งลบ y สองทั้งหมด
เราจะสามารถพิสูจน์ซึ่งเขาพิสูจน์มาแล้วเนาะ พื้นปริมาตรของเขาจะเป็นหนึ่งในสามของปริมาตรของปริซึมปริซึมเนี่ยปริมาตรมีสูตรอยู่ว่าพื้นที่ฐานคูณด้วยสูงตรง
ที่มาของ นี้จำอาจารย์แล้ว จำมาแล้วนะลูก จำไม่ยาก ระยะห่างระหว่างจุดสองจุดเราจากตัวหน้ามาลบกันยกกำลังสอง
นะคะพอมาเป็นพีระมิดเนื่องจากปริมาตรของพีระมิดเป็นหนึ่งในสามของปริมาตรของปริซึมเขาก็เลยเพิ่มเศษหนึ่งส่วนสามเข้ามา
บวกด้วย ตัวหลังลบ ลบกัน อ่ะ ดูตัวอย่างที่สองเลยที่สองก็จะง่ายๆนะคะให้ p หนึ่งเป็น
ถ้านี้แคปได้นะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวครูก็เอาลงให้อยู่ดีแหละแล้วก็ถ้าใครที่มีหนังสืออยู่ก็เปิดดูไปพร้อมกันได้นะคะจะมีตัวอย่างมีอะไรเพิ่มเติมให้แต่ว่าที่คุณครูจะนำมาวันนี้คุณครูดึงมาจากแบบฝึกหัด
p สอง ลบ ระยะห่างระหว่าง นี้ ระยะห่างระหว่าง สอง ก็แทนค่า
ข้างนอกนะเพราะว่าครูดูและโจทย์ในหนังสือเนี่ยมันจะเป็น
square root หนึ่ง หนึ่งลบลบ
ลักษณะเชิงประยุกต์ทั้งหมดเลยนะคุณครูก็ยังไม่ลองทำตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ
ลบลบห้าทั้งหมด บวกด้วยเจ็ดลบสองทั้งหมดกำลังสอง
อ่าแต่ว่าข้อนี้ครูสอนห้องอื่นไปแล้ว มีใครได้ลองทำมาบ้างไหม
หนึ่งลบลบห้าได้ หกกำลังสองเป็นสามสิบหกตรงนี้ได้สามสิบหกนะคะส่วนตรงนี้ได้ห้า
ก่อน อ่าเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะ
ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
สามหก บวก
ที่มีความยาวด้านด้านละสิบเซนติเมตร
ยี่สิบห้า ก็ได้เป็นระยะห่างระหว่าง p หนึ่ง p สองก็
อ่าสูงตรง
square root หก
ขอลบออกก่อนมันจะลายตาเรานี่แหละ
เห็นไหม นะคะง่ายๆค่ะ
นะ มีสูงตรงเป็นสิบสองเซนติเมตรจงหาความยาวของสูงเอียงนะคะ
จัดมาให้ p หนึ่ง p สองนักเรียนก็แค่แทนเข้าสู่ เอาตัวหน้ามาลบกัน
ขอลบออกก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งลบลบห้า บวกด้วยตัวหลังลบกันเจ็ดลบสองและอย่าลืมยกกำลังสองด้วย
อ่าอันดับแรกนะหนูจะต้องสเก็ตภาพของพีระมิดออกมาให้ได้ก่อนนะคะ
บวกกันคำตอบเป็น square root หก
แต่ถ้าใครที่มองภาพในหัวได้ชัดเจนอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องมาเสียเวลาวาดภาพนะคะคุณครูเริ่มจากอะไรเริ่มจากโจทย์ประโยคแรกบอกว่าพีระมิดเนี่ยนะคะเป็นมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะแล้วก็คร่าวๆใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามสมบัติก็ด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะจากนั้นบอกว่าความยาวด้านแต่ละด้านเป็นสิบเซนอ่ะ แต่ละด้านเป็นสิบเซนทุกด้านเป็นสิบเซนหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะ จากนั้นสูงตรงเป็นสิบสองเซนนะสูงตรงเป็นสิบสองเซนนะคะ อ่ะสิบสองนะอ่ะตรงนี้เป็นสูงตรงใช่ไหมคะ จงหาความยาวของสูงเอียงอ่ะสูงติอ่ะสูงเอียงนะคะก็วัดจากจุดยอดลงมาแบ่งครึ่งที่ความยาวด้านด้านใดด้านหนึ่งก็ได้
สิบสามครับ สิบสาม
เออโอเคพวกเราหามาแล้วใช่ไหมลูก อ่ะตรงนี้ เราจะใช้ พีทาโกรัสในการหาคำตอบเนาะก็ ในส่วนข้างล่างนะคะความยาวของชิ้นส่วนตัวนี้ทุกคนมองเห็นไหมมันเป็นครึ่งหนึ่งของด้านมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดมันคือสิบตรงนี้มันก็จะเป็นห้าเนี่ยคุณครูวาดออกมาข้างล่างให้ดูนะคะแยกออกมาให้ดูนะอ่ะข้างข้างล่างมันจะเป็นห้านะคะแล้วก็นักเรียนก็ไปหาความยาวของด้านนี้เราก็ให้แทนเป็น x นะคะ อ่ะก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสคุณครูคงไม่ต้องละเอียดเนาะห้องเราก็น่าจะพอได้อยู่แล้วนะคะ ครูลบออกไปเมื่อกี้นี่แหละอ่ะก็ทำตามขั้นตอนสุดท้ายแล้วหนูก็จะได้ว่า x เดียวของเราซึ่ง x แทนแทนความยาวของสูงเอียงนะเท่ากับสิบสามเซนนะคะ อันนี้ก็ มีใครยังงงไหม คือครูคงไม่คูณไม่บวกอะไรให้ดูนะเพราะว่ามันแค่พีทาโกรัสนะ หลักๆเลยอ่ะหนูต้องมองภาพให้ออกนะคะมีใครยังงงอยู่ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นห้า ทำไมถึงต้องเป็น x ตรงนั้นนะคะ x ก็คือด้านที่เราต้องการทราบเนาะก็คือสูงเอียงนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาภาพที่สองคุณครูขอไม่ลบเฉลยแล้วกันแต่ว่าจะเริ่มมองให้มองภาพให้เป็นนะคะมองภาพให้ออกนะคะอ่ะขอลบแค่ภาพนะหลักการสเก็ตภาพนะคะเริ่มจากโจทย์บอกอะไรมาก่อนนะคะโจทย์บอกว่าฐานนะคะเราเริ่มจากฐานก่อนเลยฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้บอกว่ามีความยาวด้านด้านละยี่สิบสี่เซนอ่ะทุกด้านจะเป็นยี่สิบสี่เซนหมดเลยนะคะมีสูงเอียงยาวสิบห้าเซน ภาพนี้คุณครูวาดฐานไม่โอเคแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยอ่ะ เริ่มจากสูงตรงลงมาก่อน สูงตรงคือเส้นนี้ ทีนี้สูงตรงเนี่ยเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคุณครูใส่ x ไว้ก่อนนะคะใส่ x ใส่อะไรทดแทนก็ได้แต่ว่าเวลาหนูทำจริงๆเนี่ยหนูจะต้องบอกก่อนใช่ไหมคะถ้าเป็นอัตนัยกำหนดให้ x แทนความยาวของศูนย์ของสูงตรงของพีระมิดนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ บรรทัดมันให้มาน้อยนะเราจะเขียนคร่าวๆพอนะคะ ทีนี้โจทย์บอกอะไรมาอีกโจทย์บอกว่าสูงเอียงยาวสิบห้าเซนอ่ะสูงเอียงก็คือใส่สีเขียวนะจากจุดยอดลงมาแบ่งครึ่งเอ้ามันไม่เป็นเขียวให้คุณครู จะกดอะไรแล้วเมื่อกี้อ่ะ อ่ะ สูงเอียงนะคะเอากลายเป็นว่าครูไปซูมแน่เลย วัดจาก ขอเลื่อนก่อน อ่ะ ให้ดูข้อที่สองนี้นะคะ สูงเอียงเราก็วัดจากจุดยอดลงมาแบ่งครึ่งนะคะ ที่ความยาวด้านด้านใดด้านหนึ่งอ่ะสมมติคุณครูให้มองด้านนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็จะได้ ระยะจากจุดเซนทรอยด์มายังจุด ที่เราแบ่งครึ่งด้านตัวนี้นะคะ แต่โจทย์ให้หาอะไรเอ่ย อ๋อโอเค โจทย์เขาให้หาสูงตรง ข้อนี้เราก็ใช้ภาพนี้ได้เลยนะคะ เส้นสีเขียวเส้นสูงเอียงโจทย์โจทย์ให้มาเป็นสิบห้าเซนนะคะ แล้วก็ระยะตรงนี้เราก็สามารถทราบได้ เพราะมันเป็นการลากลงมาตั้งฉากแล้วก็แบ่งครึ่งด้านนะคะ ก็ครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ก็คือสิบสองนะคะอ่ะหนูก็หาค่า x ออกมาแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ x กำลังสองเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสอง
สิบสาม
ลบด้วยด้านประกอบมุมฉากที่เราทราบก็คือสิบสองยกกำลังสองไม่ใช่สิบสามสิมันคนละข้อกันแล้วลูกอันนี้มันข้อสองนะ อ่ะข้อสองนี้เราจะได้เท่าไหร่คะได้เก้านะคะเก้าเซนติเมตรนะ คร่าวๆภาพก็จะเป็นแบบนี้มีใครงงไหมคะ เออ
ครูครับ
มันจะหมดไหมคะ ครับ
สูงสูงตรงวัดจากด้านไหมครับ
ว่าไงลูก เอาเอาอะไรอะไรนะวัดพูดใหม่ดิ
อ่าสูงตรงต้องวัดจากตรงกลางเท่านั้นเหรอครับวัดจากด้านได้ไหมครับ
คุณครูไม่ได้ยิน วัดจากด้านไม่ได้ครับ
อ๋อครับ
ต้องวัดจากตรงกลางเท่านั้นวัดจากจุดยอดลงมาที่จุดเซนทรอยก็คือจุดกึ่งกลางของฐานนะ ที่มันเป็นจุดตัดของเส้นทแยงมุมอะครับลูก ทีนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอาลงให้เนาะหรือว่าใครจะแคปไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นแบบฝึกหัดปริมาตรคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะ แล้วก็จะให้หนูลองทำเลือกทำสักประมาณสองข้อค่ะว่าเราต้องมีแบบฝึกหัดและเดี๋ยวจำนวนคาบมันจะไม่พอวันที่คุณครูแจ้งไปนะคะ อ่าอันไหนอีกแล้วก็ข้อนี้นะ ข้อนี้ก็เป็นหาความยาวของสันข้อสามข้อสี่ก็เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูขอดูสามสี่ก่อนสามสี่หาสามเนี่ยหาพื้นที่ฐานนะคะก็ประยุกต์เอา สี่ความยาวสันอ่ะในการหาความยาวสันเนี่ย เอ่อ นะดูดูข้อที่สี่นิดนึงก็ได้ลูกข้อที่สี่นะคะฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างหกยาวยี่สิบสี่อันนี้เนาะคุณครูใส่ให้ดูเนาะ กว้างหกก็คือตรงนี้นะคะด้านกว้างเนี่ยนะคะเป็นหก ขอเปลี่ยนสีก่อน อ่าตรงนี้เป็นหกนะคะ อ่าแล้วก็ยาวยี่สิบสี่แต่ว่าที่คุณครูใส่ตรงนี้มันก็คือสิบสองนั่นเองมันจะแบ่งครึ่งใช่ไหมคะแบ่งครึ่งด้านออกมามันจะได้สิบสองเราจะใช้ก็ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะอิงทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วย โจทย์บอกว่าถ้าสูงตรง ยาวสี่เซนก็คือตรงนี้นะคะยาวสี่เซน อ่ะอยู่ที่ข้อที่สี่นะตอนนี้คุณครูอยู่ที่ข้อที่สี่รูปนี้นะคะ จงหาความยาวสันนะคะ สันเนี่ยก็คือเส้นสีชมพูเส้นนี้นะคะ ที่คุณครูลากไว้แล้วเนี่ย วัดจากจุดยอดลงไปที่มุมนะ สันนะไม่ใช่สูงเอียง ทีนี้เราวาดภาพออกมาเนี่ย มันก็จะได้ว่าสโคปของ สามเหลี่ยมที่เราจะใช้ในการหาเนี่ย มันจะต้องอยู่ตรงนี้ คุณครูลากเป็นสีม่วงนะคะ ที่เราจะต้องใช้พีทาโกรัสที่เราจะได้คำตอบของสันเนี่ย มันจะต้องใช้ที่สามเหลี่ยมนี้อ่ะ แต่ ถ้าเราใช้สามเหลี่ยมนี้ปรากฏว่าด้าน ที่เรายังไม่ทราบเนี่ย มันมีถึงสองด้านด้วยกันนะคะ ก็คือด้านของสันที่เราต้องการใช่ไหมคะ เราก็ให้เป็น x นะ แล้วก็ระยะจากจุดกึ่งกลางนะคะ ไปยัง มุมเนี่ยนะคะ เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ใส่ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวแปร คุณครูก็เลยใส่เป็น y เข้าไปนะคะ หนูจะต้องหา y ให้ได้ก่อน ถึงจะไปหา x ที่เป็นความยาวของสันได้นะ ครูให้ x แทนสันใช่ไหมอ่ะ ดังนั้นหนูต้องมาเริ่มที่สามเหลี่ยมสีชมพูข้างล่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อหา y เราก็จะได้ว่า y กำลังสองนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะ ตรงนี้นะ y กำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากสองด้านที่เราทราบดีอยู่แล้วนะคะ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งด้านความกว้างจากหกก็จะเป็นสาม จากยี่สิบสี่ก็จะเหลือแค่สิบสองนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ใจร้ายอ่ะมาทำไมคุยกันก็
อ่ะ ก็จะได้ y เท่ากับ root
ครูจะสอนหนังสือ
มันติด root นะ ข้อนี้มันจะติด root นะคะ square root หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จากนั้นเราก็หา x ได้แล้ว เพราะว่าเราทราบระยะทาง ทราบความยาวของ y ใช่ไหมลูก อ่ะ ก็ขออนุญาตให้หนูดูที่ตรงนี้เลยนะ แทนค่าปกติเลยนะคะ x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ยกกำลังสองนะ เท่ากับสี่ยกกำลังสองบวกด้วยค่า y ที่เราทราบเมื่อกี้ square root หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ยกกำลังสองนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ มีใครงงไหมคะครูจะให้ดูปริมาตรแหละ แคปได้นะคะ ต่อไป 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 ครูขอข้ามนะ เออ นี่อ่ะ อันนี้ขอสอนห้องสองไป อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อห้ากับข้อหกนะ ครูหาออกมาแล้วนะ ให้ดูแล้วนะ หาไปเมื่อวานให้ห้องสอบดูโอ้ทุกคนก็แคปได้นะคะ มันจะช้าครูจะให้ไปดูที่จะให้ดูวันนี้ก็คือปริมาตรครูยังไม่ลองทำนะ ช่วยคุณครูด้วยนะ คิดดะจินดางคิดเลขช้าอยู่นะ เออ ดรเดชานนท์ ดรสุประสินก็ช่วยคุณครูด้วยนะ อ่ะ ดูมา กิจกรรมสำรวจความเข้าใจ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งสูงยี่สิบสี่เซนสูงเอียงสามสิบเซนจงหาความยาวฐานของพีระมิดอ่ะปึ๊บใช่ไหม
สามหกครับ
สูงอะไรนะสูงตรงคือยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแล้วก็อะไรนะสูงเอียงคือสูงเอียงนะไม่ใช่สันนะอ่ะสูงเอียงคือตรงนี้อ่ะสูงเอียงอยู่เส้นนี้นะคะสูงเอียงคือสามสิบเฮ้ยสูงเอียงอันนี้มันความยาวฐานโทษทีอ่ะสูงเอียงอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ยอมให้คุณครูเลือกเนี่ยอ่ะเขาให้ตรงนี้มานะคะก็คือเท่าไหร่นะสามสิบเพราะฉะนั้นหนูจงหาความยาวของฐานหนูก็หาเป็น x ออกมาแล้วก็เอาสองคูณเข้าไปนะคะความยาวฐานความยาวฐานแสดงว่าเขาให้หาอะไรอ่ะตีความหมายตัวนี้เขาให้หาอะไรฮัลโหลความยาวฐานก็คืออะไรเอ่ย
สองเอ็กซ์ครับ
อ่ะต่อด้วยตัวอย่างที่สาม
ไม่ไม่สิไม่สิ
ความยาวด้าน
ความยาวฐาน
คุณครู
ความยาว
ทั้งหมด
กำลังให้ตีความ
ด้านของฐาน
ของ
หมายของ
ครับ
ด้านทั้งหมด
คำว่า
ความยาวด้านของฐานครับ
ระยะ
อ่านักเรียนต้องบอกว่าความยาวรอบลูกนะคะเออหรือว่าเส้นรอบลูกของฐานนั่นเอง
ได้สามหกครับสิบแปดกับสิบแปด
เขากำหนดว่า P เนี่ย
อันนี้อันนี้หนูแก้ออกมาได้ x เป็นเท่าไหร่
เป็นจุดซึ่งอยู่บนแกน
สิบ
x เป็น
x
แปด
เท่าไหร่
เอ็กซ์สิบแปด
ครับความยาวก็ได้สามหกไงครับ
อันนี้เรา รู้ดีว่ามันอยู่ตรงนี้
อ่าสิบแปดใช่ไหมแล้วก็คูณสองเข้าไปก็จะได้สามสิบหกใช่ไหม
บอกให้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ครูกำหนดให้อยู่ตรงเนี้ย
อ่าแล้ว
ทีนี้พิกัดบนแกน x เนี่ย
สามสิบหกคูณสี่อันนี้เดี๋ยวนะสอง x ก็จะได้
พิกัดก็จะเป็น x ใน x กับให้
สามสิบหก
x กับศูนย์
แล้วก็เนื่องจากเขาให้หาความยาว
พิกัดซึ่งอยู่บนแกน x ครูให้ชื่อว่าจุด P จุดพิกัดคือ
ฐานนะคะหนูก็จะได้ความยาวฐานตัวนี้นะคะ
x กับศูนย์ แล้วก็จุด P หนึ่ง
เท่ากับ
นะ P หนึ่งพิกัดเป็นหนึ่งกับลบสอง
สี่คูณ
P สองมีพิกัดเป็นสามกับห้า
ใช่ไหมลูกสี่คูณสามสิบหกเนาะอ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนะคะ
ให้ว่า ระยะห่างระหว่าง P
อันนี้มันแค่ทบทวนความเข้าใจเนาะข้อสองให้หาอะไรเอ่ย
P หนึ่ง P หนึ่ง
ให้หาพื้นที่ผิว
เท่ากับระยะห่าง
พื้นที่ผิวขออนุญาตข้ามก่อนนะครูจะสอนอีกคาบหนึ่งแล้วจะแยกเป็นปริมาตรกับพื้นที่ผิวนะคะ
P ถึง P สอง นะสองเส้นนี้ยาวเท่ากัน
อ่าลองดูปริมาตรก่อนก็ได้
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีบทแรกในการหาความยาวของทั้งสองเส้น
ปริมาตรพีระมิดที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ละด้านยาวสิบสองเซน
นะคะ
สูงสิบเซนอ่ะปริมาตรสูตรว่าไงนะ
P ถึง P หนึ่ง ก็จะเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมด
เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณ
ยกกำลัง
ปริมาตร
สูงครับ
บวกด้วยศูนย์ลบลบสองทั้งหมดกำลังสองก็คือตรงนี้
อ่าปริมาตรพีระมิดนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณ
นะระยะระหว่าง
สี่ร้อยแปดสิบป่ะครับ
พื้นที่ฐานคูณสูง <laughs> ใช่ใช่ใช่อ่าคูณสูงอ่าเวลาเขียนก็เขียนลักษณะนี้นะเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างก่อนนะต้องเขียนประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่าดังนั้น
square root นะ x ลบหนึ่ง สอง บวกด้วยศูนย์ลบลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง
ปริมาตรพีระมิดนี้ อ่าพี
ต่อไปเราก็หา p ถึง
ระมิดนี้
p สอง
อ้าว
p ถึง p สองก็คือ x ลบสามทั้งหมดกำลังสอง
ครับอ่านไม่ออกแล้วครับตอนนี้ เศษหนึ่งส่วนสามคูณ
บวกด้วยศูนย์ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง
ฐานเป็นรูปอ่าก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะความยาวด้านเป็นสิบสองด้านคูณด้านก็เป็นสิบ สองคูณ
p p
สิบสองเท่าไหร่นะ
ห่างจาก P หนึ่งกับ P สองเป็นระยะทางเท่า
สี่แปดศูนย์ครับ
เอาเอาเอา
กันเพราะฉะนั้นสองทัศนี้มันก็เลยเท่ากันทั้งหมด
เฮ้ย ไหนแล้วสไลด์คุณครูไปไหนอะมันหลุดไปแล้วอะ
เท่ากันปุ๊บ ใช้ ทักษะในการแก้
โปรแกรม อ้าแอปดับไปแล้วอะ
โดนแฮ็กครับ
โอ๊ย
ทักษะในการแก้กันจากนะคะ
หายไปแล้วครับเห็นแต่อะไรไม่รู้ครับ
ตลกมากเลยอะ มันเป็นอะไรอะ
x ลบหนึ่ง
เป็นเพราะว่า
x กำลังสอง
เน็ตนะคะ
หน้าลบ
เอาถ้าคุณจะ
กำลังสองก็หน้า
คุณครูให้มันแชร์มาที่
หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกสองกำลังสอง
ให้มันแชร์มาที่
นะคะก็เลยได้เป็น x กำลังสองลบสอง
อ่ามันจะหมดเวลาก่อนคุณครูจะให้มันแชร์มาที่นี่ก่อนนะ
x บวกหนึ่ง ศูนย์บวกสองกำลังสอง่สี่
ที Word นะคะพอดีคุณครูเอามาดึงมาจาก
พอมาฝั่งนี้ก็ใช้สูตรเดิม
Word อีกทีหนึ่งนั่นแหละ
นะกำลังสองดูถอดออกมาก็ได้ x กำลังสองลบหก x บวกเก้าแล้วก็ศูนย์ลบห้าทั้งหมดกำลังสอง
อ๋อ PowerPoint ก็มีอยู่แล้วนี่โอเคโอเค เสียใจ เสียใจมากเลย
ห้า ก็จะเห็นว่าสองฝั่งนี้มันเท่ากันนะคะจากนั้นเราก็มาแก้สมการต่อ
เอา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 แล้วไง ไหนล่ะ
แก้สมการกันต่อ
ทำไมไม่ยอมให้ฉันคลิกอะไรเลย
ตัวซ้ายเมื่อกี้ x กำลังสองลบสอง x
เอา
หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า
เกิดอะไรขึ้น
จากนั้นก็ x อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
โอ้ย
square root x กำลังสอง
ยิ่งได้แข่งกับเวลาอยู่ เอาสิ
เก้า ยี่สิบห้าได้สามสิบสี่นะคะ
อ่า มากดแชร์หน้าจอใหม่อ่ะตั้งสติก่อน
ที่ทำยังไงให้ square root
แล้วก็
สมการเป็นเรื่องง่ายๆลูกอยากทำอะไรกับมันก็ได้แต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่าต้องทำทั้งสองข้างอยากให้ square root หายก็ต้องยกกำลังสอง
ไปที่หน้าต่าง แล้วก็ไปที่ PowerPoint โอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวมันจะไม่ได้งาน
นะคะเพื่อความยุติธรรม
อ่ะ เมื่อกี้ก็คือง่ายๆใช่ไหมอ่ะ
นะคะ ยกกำลังสองสองข้าง square root ก็พากันขึ้นสวรรค์ไป
ทุกคน เห็น ไหม ขอแบบอนุญาตแบบนี้เนาะเดี๋ยว
เห็นครับ
นะคะ
ครูลงให้อีกรอบแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้โน้ตมันดับไปแล้ว
square root หายจากนั้นสมการก็จะเหลือ x กำลังสองลบสองห้า
อ่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แบบฝึกหัดนะ
เท่ากับ x กำลังสองลบ
เป็นเรื่องของปริมาตรของพีระมิดนะคะ
สามสี่ เราก็มีหน้าที่กำจัดตัวแปรที่มันเหมือนกันส่งมันขึ้นสวรรค์
หาความยาวสันเป็นแล้วความยาวของ ด้าน
พร้อมกัน
สูงเอียงก็เป็นแล้วนะคะ
โดยการเอา x กำลังสองเนี่ยลบออกทั้งสองข้าง
ก็ประยุกต์เอา มีทั้งหมดอยู่
ไป
หกข้อ
จากนั้น
ให้เลือกทำก
ก็อพยพย้าย x มันไปอยู่ด้วยกันซะ
ี่ข้อดี
มีสมการ
หนึ่งข้อครับ
เอากี่
หมดเลยคร
น้อยัไปมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่ง
บ
เขาโยก
สอง
ขอหมด
อ่ะ
ข้อครับ
เลยครับขอหมดเลยครับขอหมด
ใครขยันทำหก
เลย
เลยครับ
ทำหกมาเลยอ่ะแต่ว่าเอาที่เป็นคะแนนก่อนเอากี่ข้อ
ครับ
ทั้งสอง
หนึ่งจุดห้าครับ
มติห้อง
โยกตัวนี้มา
มติห้องมติห้องว่าไง
ขออะไรก็ได้ที่ทำคะแนนเยอะๆครับ
ลบสอง x บวกหนึ่งลบแค่ผลลัพธ์เป็น
สองข้อครับ งานอื่นยังเคลียร์ไม่หมดเลยครับ
เขาดันเป็นนับเป็นชิ้นงานไงคุณลีโอครูถึงไม่กล้าให้งานพวกเธอเยอะกลัวพวกเธอบ่นเขานับ
เอาห้า เอาห้าลบทั้งสองข้าง
หนึ่งข้อครึ่ง
เป็นชิ้นงาน
หนึ่งข้อ
ครับ
หนึ่งชิ้นหนึ่ง
ครับ
ข้อครึ่งครับ
สี่ลบ
มันเอามากกว่านั้นอย่าเล่น
หนึ่งข้อครับ สองข้อครับ
สี่หารทั้งสอง
อ่าสองข้อนะสอง
สองจุดเก้าข้อ
สี่ก็
สองข้อครับ
ครูครับ แล้วอันนี้เป็นเป็นงานอะไรครับสองจุดสี่เหรอครับ
สองข้อสองข้อ
หรือว่าอะไร
ครูก็ให้ข้อยากมาข้อเดียวดิครับ
ทางคณิตศาสตร์แล้วก็ไม่
วันละข้อ
ไม่ยกก็ขยายตอบหนึ่งส่วนแรกยี่สิบเก้าหารด้วยสี่ก็ตอบยี่สิบเก้าส่วนสี่เลย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
ก็เลยได้ว่าพิกัดของจุด
อ่ะ
P ก็จะมีเป็นตัวหน้า ยี่สิบเก้าส่วนสี่ตัวหลังเป็นศูนย์
มองไม่เห็นอีกแล้วชะมัน
อย่าลืมว่า
ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะเนี่ย
จุด P อยู่บนแกน x เพราะฉะนั้นค่า
อ่า
x ค่า d
มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ครูขึ้นผิดนะคะมันจะมีทั้งหมดอยู่หกข้อนะคะ
เข้ามา แล้วนี้ก็ให้ฝึก ก็ต้องตรวจ
แล้วทำไม มันไม่ไปเลยเนี่ยอ๋อนี่ไงไปละ เออช้าจัง มีทั้งหมดหกข้อมันมีข้อยากข้อง่ายปนอยู่ในนี้แหละ อ่าข้อไหนยากสุดล่ะครูก็ยังไม่ได้ดูมันจะมีที่เป็น โอ เน็ต นะข้อที่ห้าเนี่ยก็เป็นโจทย์เก่าของข้อสอบ โอ เน็ต จะเห็นว่าข้อที่เป็น โอ เน็ต นะง่าย ง่ายกว่าข้อที่เราทำในแบบฝึกหัดด้วยซ้ำเห็นไหมคะบอกมาหมดเลยอะฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างหกยาวแปดสูงสิบ ใครจะหาไม่ได้เอาเอาจริงยกเว้นว่าพวกเธอจะจำสูตรไม่ได้เท่านั้นแหละหรือไปสับสนกับอ่าปริซึมอย่างเงี้ยนะคะไปสับสนกับสูตรของปริซึมก็อาจจะตอบผิดก็ได้นะคะ ให้ อาครูอย่างนี้ครูบังคับก่อนครูบังคับก่อน สองข้อได้ไหม แล้วก็ให้หนูเลือกทำมาอีกหนึ่งข้ออ่ะครูบังคับให้เป็นข้อง่ายถ้าครูมองมองตอนนี้ข้อที่ง่ายก็คือข้อหนึ่งกับข้อเมื่อกี้เลย กับข้อห้าอ่ะ คุณครูบังคับข้อหนึ่งกับข้อห้าแล้วให้หนูเลือกทำเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะเดี๋ยวคุณครูพิมพ์ใส่สไลด์อีกต่อไป
ครูครับมันต้องเขียนหัวข้องานว่าอะไรครับแบบฝึกหัดชื่ออะไรครับ
เหลือเวลาอีก หกนาทีมีอะไรจะถามคุณครูเพิ่มเติมไหม ให้หนูเขียนว่าแบบฝึกหัดเรื่องปริมาตรของพีระมิดอ๋อเราเพิ่มดีกว่านะลูกเนาะแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง ดีกว่ามันเป็นบทที่สามอ่ะเพราะว่าในสมุดเออในหนังสือของครูไม่ให้ทำเราเอาตัวนี้เป็น สามจุดหนึ่ง
ซึ่งจุดหนาม
ทดแทนไปเลยอ่ะแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง ทำไมชอบพูดคำผวนนะโมชิหรือเปล่าระวังพลาดนะจ๊ะ แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง เรื่องปริมาตรของพีระมิดนะอ่าครูจินดาเขียนบังคับตัวนี้ว่า
ปริมิตของพีระมาศ
บังคับทำนะ ข้อบังคับนะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เอา
แล้วครูจะส่งให้ตอนกี่โมงครับผม โจทย์
ข้อหนึ่ง อะไรนะ
ครูจะส่งโจทย์ให้ตอนกี่โมงครับ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูวางแล้วก็ครูส่งส่งเลย
โอเคครับ
ส่งให้เลยส่งให้เลย ว่ามันมีอยู่แล้วเนี่ยครูส่งให้เลย เลือกทำ หนึ่งเอ่อเลือกทำเพิ่มหนึ่งข้อ
มาทำไม
เอา ทำไมมันไม่ยอมเปลี่ยนภาษาให้คุณครูทุกคน
สอนยี่สิบ
โอเค
อันนี้ ใครจะสอน